สวัสดีครับพี่น้อง เพิ่งตัดหญ้าแล้วเสร็จนะครับผม ตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับผม อยู่กับบรรยากาศยามแลงๆครับผม ใกล้จะค่ำแล้วล่ะพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวควายกินครับผม บรรยากาศของงัวครับผมประมาณนี้แหละ นี่ครับผม งัวกำลังงามเลยครับผม กินหญ้าดี แล้วครับพี่น้องควายก็อยู่คนละ ควายอยู่ข้างนอกคนละครับผมตัวดำๆ ควายมีสองตัวครับผมงัวมีห้าตัว นี่แหละครับพี่น้อง อาชีพคนเลี้ยงงัวครับผมเกษตรกรคนเลี้ยงงัว จะประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้ละ หลังจากได้ขายของมาแล้วขายกระปุ่นเศร้ามาแล้วก็ได้มาตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับผมยามแลง นะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม